ข้อนี้เนี่ยน้องเชื่อไหมว่าร้อยทั้งร้อยเจอปุ๊บข้ามปั๊บ <laughs> ไม่เชื่อน้องลองอ่านดู โอ้พี่บัสภาษาอังกฤษปกติก็หนักข้ออยู่แล้ว เป็นไงต่อ โอ้อันนี้แปลว่าอะไรวะเนี่ยคำนี้อะไรวะเนี่ยคำนี้แปลว่าอะไรโอ้โหตัวเลือกก็อะไรไม่รู้ นึกว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วนึกว่าภาษาต่างดาวถูกต้องไหมน้อง แต่น้องรู้ไหมว่าความจริงแล้วภาษาอังกฤษของการสอบตำรวจเนี่ยมันมีจุดที่เรียกว่าไว้มองไว้สังเกตอยู่นิดนึง อย่างข้อนี้ครับน้องมันอยู่ในหัวข้อของคำว่า Model verb ใครที่ไม่แม่นนะครับฟังพี่บัสคลิปนี้ดีๆ และเก็บไปคะแนนให้ได้ในปีนี้โอเคไหมครับ Model verb เนี่ยคืออะไรถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่ากริยาช่วย แต่ยิ่งแปลเป็นไงน้อง ยิ่งแปลยิ่งงง <laughs> ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าอะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอ Model verb เนี่ยแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อได้นะครับความหมายคือถ้าน้องเจอ Model verb อ่าในที่นี้พี่เฉลยไปแล้ว พี่ระบายสีให้น้องแล้วให้น้องตามด้วย verb infinitive ดังนั้นเดี๋ยวพี่มาสรุปรวมหน่อยอ่าเพื่อให้น้องเนี่ยเกิดความเข้าใจคำว่า Model verb เนี่ยมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวพี่บัสมีอยู่แค่นี้เลยน้อง แค่นี้เองจบแล้วนี่ได้แก่อะไรน้อง ลองอ่านพร้อมพี่อ่านครั้งเดียวเลยน้องจำได้เลย ไม่เชื่อลองดูอ่าน้องดูนะ will would can could shall should may might must คำพวกนี้มันเป็นคำที่ติดปากอยู่แล้ว ถูกต้องไหมน้อง ดังนั้นเนี่ยขออีกรอบหนึ่งคือ will would can could shall should may might must หากน้องเจอน้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ ใครไม่ได้เนี่ยรีบแชร์เก็บไว้ทบทวนไว้เลยนะครับ หากน้องเจอกลุ่มคำเหล่านี้ให้น้องตามด้วย verb infinitive อ่า verb infinitive โอ้โหพี่บัสขอภาษาไทยได้ไหมอะไรเนี่ย verb infinitive ถ้าเบิดแปลกันแบบง่ายๆ เอาแบบตรงไปตรงมามันคืออะไรรู้ไหมน้อง มันคือคำกริยาที่แบบเขาเรียกว่าเป็นต้นฉบับเป็น original เป็นรากของคำกริยานั่นเลยนะครับ พี่ยกตัวอย่างกรอบนี้ให้ น้องลองดูดิ verb infinitive เนี่ยมันคือเหมือนเวอร์ชันต้นฉบับเลยถูกต้องไหมมันจะต้องไม่มีการเติม s ไม่มีเติม es ไม่มีการผันเป็น verb ช่อง สอง ไม่มี verb ช่อง สาม ไม่มีเติม ing ไม่มีการเติม ed ไม่มีเติมอะไรทั้งนั้น แบบนี้แหละเราเรียกว่า verb infinitive คราวนี้เรามาดูหน่อยเนี่ยพี่มีตัวเลือกมาให้น้องเนี่ยน้องบอกพี่หน่อยว่าอะไรคือ verb infinitive คำตอบคือโหน้องบอกโหพี่บัสเฉลยกันขนาดนี้ก็ต้องตอบตอบข้อ หนึ่งอยู่แล้วนี่ก็คือตัวหน้าคือ go นะครับเพราะนี่ไม่ได้เพราะอะไรครับ มีการปรุงแต่งอ่ามีการปรุงแต่งคือเติม es ไม่เอาตัดทิ้งไปนี่มีเติม ing ก็ไม่เอาน้องตัดทิ้ง อันนี้คืออะไรครับน้อง verb ช่อง สองแล้วก็ไม่เอาถูกไหมตัดทิ้ง อันเนี้ยก่อนคือ verb ช่อง สาม เราก็ไม่เอาตัดทิ้ง ดังนั้นเนี่ยสรุปรวมง่ายๆนะแม้คราวนี้น้องจะแปลศัพท์ไม่ได้ แต่เด็กของพี่บัสต้องทำได้แน่นอน คืออะไรน้องเจอกลุ่มคำพวกนี้ต้องตามด้วย verb infinitive คราวนี้ลองย้อนกลับมาหน่อยนี่ดูโจทย์ของเรานะฮะที่ขนาดว่าเราแปลกันไม่ออกถูกไหมน้องไม่จำเป็นต้องแปลเลยนะ เห็นปะแปลไม่ออกน้องก็ทำได้ คืออะไรน้องนี่ไงพี่บัสบอกแล้วเจอ could หนึ่งในตระกูลที่อะไรหนึ่งในตระกูล Model verb คืออะไรบ้าง will would can could shall should may might must แค่นั้นเอง หากน้องเจอปุ๊บ น้องมีหน้าที่หาอะไรครับ verb infinitive Verb infinitive คืออะไร ต้นฉบับเลย หาต้นฉบับน้อง คราวนี้มาตัด choice กัน โอ้โห ไอ้นี่ เติม s ไม่เอา อันนี้เติม s ไม่เอานะอันนี้เติมอะไร เติม ed เอาไม่เอา ไม่เอา ตัดทิ้ง โอ้ไอ้นี่มันยืดยืดมันเป็นการเติมตูดต่อท้ายให้เป็นคำนามไม่เอานะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้อ สามครับน้อง จบแล้ว ง่ายๆแค่นี้ โอเคไหมน้องนะครับอ่ะขออีกหนึ่งข้อ ดูดิ น้องของพี่บัสเนี่ยไม่ต้องแปลก็ทำได้จริงไหมอ่ะน้องเจอปุ๊บเป็นไง น้องบอกพี่บัสเหมือนเดิมเลย โอ้โห นี่มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ความหมายเนี่ยเราก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายเราอะไร เรารู้เพราะเราสังเกตอะไรนี่ เจอ will นี่ตัวแรกเลย will would พี่บอกแล้วหนึ่งใน Model verb ตามด้วยอะไร verb infinitive อ่า คราวนี้ก็ดู choice เลย ไอ้นี่มี ing ไม่เอาตัดทิ้งไป นี่ es เอาไม่เอา ไม่เอาครับน้องตัดทิ้งครับ ed เอาไม่เอา ไม่เอาเช่นกัน ข้อนี้เลยตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อหนึ่งครับน้อง แค่นี้เอง เป็นไงน้อง ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เด็กของพี่บัสทุกคนเนี่ยพี่มั่นใจเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับน้อง อย่าลืมแชร์เก็บไว้ อย่าลืมเอามาทบทวนนะครับ และกติกาเหมือนเดิมเลยนะ พี่บัสจะทิ้งโจทย์ไว้ที่คอมเมนต์ ใครที่รู้คำตอบพิมพ์คำตอบมาเลย ใครตอบถูกเดี๋ยวพี่พิมพ์ตอบให้รายบุคคลว่าถูก ใครตอบผิดเดี๋ยวพี่บัสก็จะแก้ไขให้น้องรายบุคคล โอเคไหมครับ และเผื่อใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ Guru Police Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัดคลิปแบบนี้ให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครเสมอ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ